เดี๋ยวไปรับสาวก่อนเอาสาวมาแต่ง
รถเท่าไหร่ครับคันนี้
ฮะ คันนี้มัน47,000เอง
แต่แต่งเป็นแสน
ใช่เนี่ยแต่งไปทั้งหมดเนี่ยตอนนี้แสนแล้วยังล้อไม่แต่งเลยสียังไม่ได้เปลี่ยน
ใช้เงินคุ้ม
ซื้อรถครับ คันนี้เปิดประทุนได้ปะวะ มันเหมือนจะได้ปะ คิดจะแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดช เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดตัว
อยากให้ลากตัวมาเลยปะล่ะ
ลากเลยครับ
ไม่อยู่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นถึงเวลาแต่งรถครับ ซื้อรถมา
สภานี่หรูหราอยู่ดีกินดีเนาะสภานี่เนาะ
อะไรนะ
สภานี่อยู่หราหรูหรากินดีเนาะ
<laughs> ยังไงวะ
ยี่แบบไม่ต้องแบบฟาร์มหาของอะไรรับของอย่างเดียว
ไม่ฟาร์มอย่างเดียวตอนนี้ไม่รับอะไรเลย
อ๋อ
เงินทุนที่ให้ไว้ตอนแรกจะหมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้มี700,000อยู่เนี่ย
โอ้
เฮ้ยเหลือ 600,000คือมันต้อง
ล้านหนึ่งเลยนะ ได้ทุนไม่
มันจะไม่ได้ขายอะไรเลยอะ
คือที่ปล่อยกู้ไปอะได้ไหมยัง
นั่นแหละเลยสองแก๊งยังไม่ได้500,000คืน
ปล่อยกู้ไป
ก็คือตอนนี้กำไร700,000
เอา
800,000แล้ว
อ๋อโอเค
ยังไม่ได้ขายของเลยนะสักอย่าง
แล้วครบกำหนดเท่าไหร่เนี่ยครบกำหนดวันไหนเนี่ย
เขาว่าอะไร
ทางแก๊งเนี่ย มีกำหนดไหม
หมายถึง
แก๊งยืมอะแก๊งกู้ไปอะ
อ๋อมีเดือนนึง
อ๋อเดือนนึง
ใช่เวลาเยอะหน่อยเดือนนึง500,000มันสบายๆอยู่แล้ว
เออ
ประมาณกลางเดือนหน้า คืนก็คืน600,000อะ
ประมาณนั้นแหละ
20% มันหาจริงเขาหาคืนไอ้ที่กึ่งก็คืนได้แล้วถ้าทำจริงๆมันไม่ได้เยอะเลย500,000
อืม ใช่
500,000 10 คน
ไม่ จกปูนแล้วเหรอช่วงเนี้ย
โอ้โหเอาอะไรเวลาไหนไปจบงานเยอะแยะ
นานอะไรก่อนนานอะไรก่อน
โอ้สภามีงานเยอะแยะให้ทำ
อืม
ไม่ก็เลยต้องแบบ สั่งเดียว
<laughs>
ไม่อยากสั่งแม่งก็เลยต้องทำให้แม่งดูสุดท้ายแม่งก็ไม่ดูแม่งก็ไม่สนอยู่ดีไอ้เหี้ย
เออ
แต่งรถแล้วไปซื้อรถใหม่มา
โอเคพี่โอเครถอะไรอีกอะ
นี่ครับ รถแบบขับเล่นชิวๆแล้วเอ้ยเวลาจะเปิดประทุนมันต้องกดรถกดอะไรนะ
เปิดประตูยังไงตัว G เอ้ยกด
หมายถึงว่า
F5 F5
เปิดประทุนนะ
กดตัว H ค้างกดตัว H ค้าง
โอเคครับต้องจอดรถก่อนใช่ไหม
บางคันนะ สำหรับบางคันนะ
โอเค
ถ้าบางคันเปิดไม่ได้ก็ไม่ได้
โอเคครับ
แบบปุ๊กปิ๊กเนี่ยเปิดได้กดตัว G เอ้ยกดตัว
อ่า
H ค้างอะ
โอเค
เอ้ยตัว G ตัว H วะ นั่นแหละสอง
สักอันหนึ่งใช่ไหม
ปุ่มนี้แหละ เออสักอันน่ะ
โอเคครับ จะแต่งครับ โอ้ยจะแต่งเท่าไหร่
200ครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
เข้าไปได้เลยใช่ไหมหรือว่ารอคิว
เข้าไปได้เลยครับ
มันจะทับกันไหมรอคิวดีกว่าไหม
มันไม่ทับกันฮะ มันแค่จะบังทางออกกันเฉย
ใช่มันจะบังกันเนี่ย ผมรอเขาก่อนก็ได้
ๆโอเค
ครับเดี๋ยวผมจอดรอฝั่งตรงข้ามแล้วผมจ่ายไปแล้วนะ
ครับผม
ครับ ช่างครับ
ครับ
ถ้างั้นผมขอรบกวนเช็ดรถได้ไหมผมจะได้แต่งรถได้เห็นชัดๆขอบคุณมากครับ
ได้ได้ได้ครับ
เพิ่งถอยมาเลย เอามาแต่งเล่น โอ้ยสวยเยี่ยม ขอบคุณครับ
ครับผม
ช่างครับถามหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับ
เปิดประทุนมันกดตัวอะไรครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอเคครับ
พี่นายเอากล่องเปล่า เอากล่องไหม
มีอยู่มีอยู่โอเคงานแป๊บนึง
นายถามหน่อยได้ไหม
ครับผม
กดเปิดประทุนมันกดตัวอะไรอ่ะ
อ่า H ป่ะ H
เฮดค้างเฮดค้างอะ
ใช่
เห็นเอาทำไมมันไม่เปิดเลยวะ
แต่นี้เหมือนจะไม่เปิดไม่ได้มั้งครับ
เอาตอนซื้อมามันเปิดได้อ่ะ
มันไม่แน่ใจ
ต้องแต่งใช่ไหม
หมายถึงตอนที่เลือกในร้านค้าใช่ไหม
ใช่
ในร้านค้ามันน่าจะต้องเลื่อนไปที่มันเป็นแบบนั้นนะเป็นผ้าดำๆกับมันปีแบบเนี้ยถ้าเป็นผ้าดำๆมันน่าจะเปิดได้แต่แบบนี้น่าจะ
ไม่ตอนผมซื้อมาคือเลือกอันที่มันเปิดอยู่เลยนะ
อ้าวเหรอมันน่าจะสุ่มมาหรือเปล่าครับ
ใช่ ถ้างั้นไม่ต้องแต่งมั้งต้องลองดู
ลองดู
แต่ว่าผมกดเฮดไม่ได้เมื่อกี้จ่ายไปแล้วนะผมพร้อมเข้าเลยนะ เมื่อกี้ผมจ่ายไปแล้วนะครับผมเข้าเลยนะ
อาจจะได้ครับได้
<laughs> มันเปิดไม่ได้อะ ว่าไง
คันนี้เปิดได้เหรอคันเนี้ย
ไม่รู้ตอนผมซื้อมันเห็นว่ามันเปิดได้
อ๋อกดตัว H ฮ่องกงเหรอครับค้างไว้ลองดู
กดไม่ได้มันไม่ขึ้นอะไรเลยเนี่ย
แต่เปิดไม่ได้
แสดงว่ามันเปิดไม่ได้รุ่นเนี้ยหรือว่ายังไง
เรา
คือตอน
กดค้างไว้ยาวๆเลยนะตัว
ต้องแต่งหลัง
H ฮ่องกง
ใช่กดค้างไว้ยาวๆแล้วนะครับ
หรือว่าต้องแต่งหลังคาวะ ไม่น่าเกี่ยว
แต่เมื่อกี้ผมยังเปลี่ยนไม่หมดอะหมดตังค์ไปทั้งหมด100,000แล้วเนี่ยคันเนี้ย
โอ้โหแล้วเห็น
ลองดูว่าหลัง
ใครเคยเปิดไหมครับคันเนี้ย
ยังแต่งไม่เสร็จเลยฮะ ไม่รู้สิ
เห็นใครเคยเปิดหลังคาไหมครับ
ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็นใครซื้อเลยดีกว่ามี
ผมก็เพิ่งเคยเห็นคันเนี้ยคันแรก
อ่าใช่
หรือว่าต้องแต่งหลังคาแต่ไม่น่าเกี่ยว
แต่ตอนใช่น่าจะต้องแต่งราคามั้งถ้าเป็นอย่างนั้น
อืมอืม
แต่ยังแต่งไม่เสร็จไม่มีตังค์ละ
งั้นก็ลองดูก็ได้เพราะผม
จะไปรับสาวก่อนเอาสาวมาแต่ง
รถเท่าไหร่ครับคันนี้
ฮะ คันนี้มัน47,000เอง
แต่แต่งเป็นแสน
ใช่เนี่ยแต่งไปทั้งหมดเนี่ยตอนนี้แสนแล้วยังล้อยังไม่แต่งเลยสียังไม่ได้เปลี่ยน
โอ้ ใช้เงินคุ้มจริงๆนะ
รวมค่ารถนะแสนหนึ่งอะ
เกาะเท่าไหร่ เกาะเท่าไหร่อ่ะ
ใส่ก่อสาม
กี่หมื่นอะกี่พันอ่ะเกาะ
ก่อสามก่อพันก่อเท่ากับ ก่อไอเครื่องอะเท่ากับคามาโชเลยเครื่องเท่ากับรถโล 5,000 อะ
เน้นเท่ก็พอแล้วครับ
ใช่คันนี้เน้นเท่
ห้า
เดี๋ยวมาแต่งใหม่
สวยสุดในเมืองแล้วตอนเนี้ยเพราะมีคันเดียว
ครับ
อ๋อ
รถเท่
วันนี้ไม่เจอเจ๊สีเลยวะเจ๊สีไปไหนวะ
เครื่องเท่าไหร่เนี่ยพี่เครื่องเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยรวมแต่งเนี่ยตอนนี้ยังแต่งไม่เสร็จเลยหมดไปแสนแล้ว
ค่ะ
อยู่ไหน
แสน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ดูกำลังมา airdrop ค่ะ
เอ้า พี่จะพาไปแต่งรถ
โอ้หนูมา airdrop
โอ้
เสร็จแล้ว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 ก็ได้
กลับมาเลยปล่อยคนอื่นไป
ปะ
อะไรนะ
โอเค bye bye
มันยกล้อได้ไหมพี่
ไม่รู้โอเค ไม่รู้เหมือนกันนะมันต้องกดอะไรไม่รู้มันเข้าทางอะไรบ้าง
spacebar ค้างแล้วก็ปล่อย